วัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็อยู่ช่องใบเบอร์สุดสวยกันอีกแล้วนะ
อย่าปั้นมัน
คุณผู้ชมสามารถกลับมาติดตามพยากรณ์อากาศได้ใหม่นะคะในข่าวค่ำไทยพีบีเอส
วันนี้เรา เราไปเซเว่นมานะ เราซื้ออันนี้มา
สำหรับวันนี้สวัสดี
เราจะ ASMR ถ้าเกิดมีเสียงอะไรด้วยขอรบกวนด้วยนะคะ
ช่วงนี้เรา
เป็นถุงผ้าเนาะก็จะพากไว้แบบนี้แหละ
นะคะ
เราอยากได้ลาย
อืมกินข้าวกินเถอะ
อยากได้ลายนี้อ่ะ เนี่ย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 อยากได้ลายนี้ เรามาแกะกันเลย อ้าวเจ็บนิ้ว แกะยังไงนี่วะตื่นตื่นตื่น
ย่อยทำอะไรอยู่วันนี้วันพฤหัส
อ๋อ เห็นแล้ว
ล้างบ้าน
ต้องฉีกตรงนี้
ไปนอนไหนกันวะเนี่ย
ฉีกแล้ว
ร้อนจริงเลย
อ้าวเช่ทุกคนแกะตรงนี้ได้ก็จะแกะตรงนี้เราแกะตรงนี้เลย
ดูไลฟ์ยังส่งให้มา อืม
ดูอะไร
ไลน์อ่ะตลาดญี่ปุ่น
เอื้อ
ตลาดนัดญี่ไอ้ยตลาดญี่ปุ่นของเก่ามือสองอะ
เฮ้ยได้สีฟ้า
เห็นแล้ว
ยุ่มนะ
ก็ขอบอ่าน
อืมนี่
ออกเรื่องกว้าง
บอกก็เปิด GPS เนี่ย
ได้สีฟ้า
สวัสดีค่ะ ต้อนรับ
ไม่รู้มันพาไปถูกหรือเปล่า
เข้าสู่ตรงประเด็นนะคะ วันนี้อยู่กับดิฉันบุษรินยิ่งเกิด
ต้องชี้ตรง
ทำไม
ค่ะรายการของเราวันนี้มีแขกรับเชิญพิเศษชวนคุณผู้ชมติดตามทั้งช่องทางของทีวีนะคะ
แล้วก็อะไรร่มไผ่
โอ
และช่องทางออน้ไลน์ด้วย
ย
ร่องน้ำ
ละค่ะ เราจะขยายเวลาไปพูด
ลายที่เราอยากได้ตอนนี้
ร่มไผ่ก็น่าเล่น
คุยกันในรายการออนไลน์ด้วยนะคะ
เที่ยวเหรอ
อยู่ในเล่นน้ำไงเขาเปิดหรือยังอ่ะ
สำหรับประเด็นเรื่องของสว
เดี๋ยวนะ
ยัง
ชื่อตอนในวันนี้นะคะ
เปิดไม่ได้
สวไม่เกี่ยวกับประชาชน
บ่าเปิดไม่ได้
เริ่มมีคำถามและเป็นกระแส
มันมีลายนี้ด้วยเหรอ
ท่ามกลางสถานการณ์ของสวที่กำลังจะหมดอายุ
อืม
ไม่มีลายนี้
ลงวันที่ 11 พฤษภาคมนี้
อืม
และชุดใหม่ค่ะ ตอนนี้เริ่มมีกติกาออกมา รวมถึงระบบ
เออ
ที่เขตเหรอ
ระเบียบการเลือกตั้งสวเนี่ยหลายคนก็เริ่มมีคำถามเกิดขึ้น
หืม
และล่าสุดก็มีที่มานะคะทำให้ว่าที่ผู้สมัครสว
อ่ะ
รวมตัวกันไปเรียกร้องศาลปกครองกลางนะคะ ให้พิจารณาเรื่องนี้ด้วยค่ะ
อืม
ลองดูรายละเอียดเรื่องนี้กันก่อนนะคะ คุณผู้ชมคะ 30 เมษายนที่ผ่านมานี่เองค่ะ
เชอะเชอะเชอะ ชอบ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 
นายพนัสทัศนียานนท์ผู้ประสงค์ลงสมัครรับเลือกสวกับพวกรวม 6 คนด้วยกัน
อืม
สำหรับคลิปนี้ก็จบไปแล้วนะคะถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็กดไลค์
ยื่นฟ้องคดีต่อศาลปกครองกลางถนนแจ้งวัฒนะนะคะ
กดแชร์ กด subscribe ช่องนี้เลยนะคะ
ขอให้เพิกถอนระเบียบกกตที่ว่าด้วยเรื่องของการแนะนำตัว.
บ๊ายบาย